สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยสำหรับการเปิดกล่องรีวิวการ์ดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับมาอยู่กันใน กับเจ้าตัวการ์ดเกมนะครับ Battle of Talingchan นะครับในชุดของ SD06 นะครับ Starter Deck นะครับที่มาในธีมของ 6 ประจันบานนะครับผมนี่ก็เป็นหน้าตากล่องของเขาเลยนะฮะก็จะมีเป็นตัว ไฮไลท์ต่างๆนะครับ ทีนี้เนี่ยด้านหลังเขาก็จะมีเป็น line up นะครับว่าในกล่องนี้เนี่ยเราจะได้เป็นใครบ้างเนาะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็เข้าไปดูของข้างในกันเลยดีกว่า นะครับ โอเคครับผมพอแกะกล่องออกมาจากกล่องนะครับก็จะมีเป็นในส่วนของ ตัว playmat นะครับ ที่ อันนี้ครับ playmat ใช่ไหมฮะ แล้วก็ ที่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น how to play นะครับหรือ ก็ how to play นะครับ โอเคโอเค โอเคนะครับเฟสต่างๆเนาะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะครับก็อ่านตรงนี้ได้เลย ชนิดการ์ดนะครับนี่ปึ๊บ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 โอเคครับ ทีนี้นะครับเรามาส่วนของตัว main deck กันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมขอ เซออกจากซีลก่อนนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ เรียงเลยก็ได้ครับ <coughs> นี่นะครับผมใบสีเหลืองแบบนี้นะครับเป็น construct นะฮะเป็นอย่าง ในส่วนของค่ายบางระจันนะครับนี่เลยก็จะมาเป็นการ์ดฟอยล์ นะครับผมใบถัดไปนะครับเป็น ท้องเหม็นขวานข้างนะครับคอร์ส4เนาะ โอเคครับ โอเค ค่ายบางระจันเราได้มา2ใบนะครับ นายทองเหม็นขวัญข้างนะครับข้อ4ได้มา2ใบเช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับโอลี่วันของเด็กนะครับจันหนวดเขี้ยวเนาะ ก็ได้มา1ใบนะครับ ต่อไปนะครับอินสไนเปอร์นะครับ ได้มา2ใบ ต่อไปเมืองนะครับช่างใหญ่ ได้มา2ใบนะครับ ต่อไปพันเรืองนะครับผู้พิทักษ์ไร้พ่ายก็ได้มาอีก2ใบนะครับ ต่อไปพ่อแท่นนะครับผู้ทำอาวุโส ได้มา2ใบครับ ต่อไปนะครับอาจารย์ธรรมโชติ นะฮะ คอร์ส1 gem 4นะครับได้มาทั้งหมด4ใบ ต่อไปนะครับบุญช่วยนะครับควายรักชาติได้มาทั้งหมด3ใบนะครับใบถัดไปนะครับ พม่าข้าศึกนะครับ 2310 เนาะก็ได้มา 4 ใบ ต่อไปนะครับวีรชนแบงค์เนาะ ได้มาทั้งหมด 3 ใบนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของลูกกับเมียนะฮะ เป็นคอร์ส1เจม4เนาะก็ได้มา 4 ใบ คาร์ดถัดไปนะครับจะเป็นในส่วนของตัวเมจิกนะครับ เริ่มกันที่ ผู้นำของเหล่าวีรชนนะฮะ ได้มา 2 ใบ ต่อไปก็วิญญาณวีรชนนะครับผมได้มาอีก 4 ใบนะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับไปเลยมอนตี้ได้มา 2 ใบนะครับเป็นเห็นว่าครับใบนี้เก่งมากนะฮะ แล้วก็ ใบถัดไปนะครับเป็น ปืนใหญ่ไทยประดิษฐ์นะฮะได้มา 4 ใบนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับยันผ้าประเจียดนะฮะ ได้มา 2 ใบ แล้วก็ดาบใบข้าวนะครับดาบใบข้าว X ได้มา 2 ใบนะครับ ต่อไปเป็นคอนสตั๊กอีกใบหนึ่งในนี้นะครับเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองนะครับผมได้มา 3 ใบ ถัดไปจะเป็นในส่วนของ ลายการ์ดนะครับผม ก็เริ่มกันที่ใบแรกนะครับไม่นะจันได้มา 1 ใบนะครับไม่นะทองเหม็นได้มาอีก 1 ใบนะครับ ไม่นะบุญช่วยได้มา 1 ใบนะครับ ท่านผู้นำตายแล้วได้มา 1 ใบนะครับแล้วก็ลูกเมียกูได้มา 1 ใบนะครับ ก็ จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการเปิดดูของในกล่องเนาะ สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะครับผมก็แนะนำให้ไปลองเล่นกันได้นะครับผมเล่นไม่ยากขนาดนั้นนะครับก็ส่วนตัวลองไปเล่นมาแล้วนะครับสนุกดีนะครับก็ ครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับสวัสดีครับ